รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel ครับผมวันนี้นำแต้มบุกสุดคมของ AI มาฝากกันอีกแล้วครับ แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละเดี๋ยวเราไปดูแต้มในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ คู่ต่อสู้ของ AI ครับเปิดโคนขึ้นมา ดีกีไม่ธรรมดาครับ 1,500 กว่าเลยคนนี้ มา ดูฝีไม้ลายมือกัน จะสดจะเก่าแค่ไหนครับผม เอาละ โคนผูกเม็ด AI เปิดเป็นเบี้ยคู่ขวา อ่ะเราก็เบี้ยคู่ขวา แต่ว่าใช้ม้าเทียม โอ้โหเอาละ ม้าเทียมเบี้ยคู่ขวา AI ทิมเบี้ย ผู้เล่นเคเลือกใช้ม้าโยงขวา จัดหนัก AI หน่อยซิผู้เล่น PlayOK เอาละ จัดให้เลยแอดโอ้โหติดตามชมแล้วกัน เอาละ น่าจะเต็มทรงละหมากขาวได้เปิดก่อน เลือกใช้เรือ คอ3เอ๊ะมีอะไรเรือคอ3งั้นมาดูกันเอ๊ะไม่สนครับเลือกโอ้โหใช้ เบี้ย บ่อล่อเบี้ยสูงเลยอย่างนี้เอายังไงดี แม่มันน่าหมั่นเคี้ยวจริงครับ แต้มนี้น่าศึกษาครับเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มของ AI ครับเอาไงดีหมากขาวอ่ะ จัด AI ให้สมหวังหน่อยสิแอดดูซิมีอะไร AI เขาเล็งแต้มนี้ครับผมทีมไล่ม้าแทงลุก เอาจังหวะบุก ร้ายจริงๆ เหลี่ยมเบี้ยนี่น่าศึกษาเม็ดแรก2กันไป เอาละครับ AI เปิดฉากบุก ไม่สนครับกินตัดเข้ามา AI ยันด้วยเบี้ยคู่ขวาอยู่ แทงสูงเข้ามาจังหวะนี้ ถอยครับผม มาซ้อนซ่อนรัก เดินโคนไปรับหน่อย ไหลเม็ดเข้ามา AI หุบเรือ มีอะไรช็อตนี้ เดี๋ยวมาดูกัน จังหวะนี้ครับผม ม้าโรยตัวมาลุก AI ฟาดเลยจับโคดกระทุ้งไปทีหนึ่ง หมั่นเคี้ยวครับผม เตะเจาะยางครับ สกัดดาวรุ่งม้าขาวไปเลย จังหวะนี้ AI โยกครับผม โอ้โห เปิดแต้มนี้ เอาอีกแล้วครับ AI นี่ แล้วเขาจะหลงกลเหรอ AI แต้มเด็กๆแบบนี้ แอดดี้ไม่รู้อะไรซะแล้วครับผม คอยดู คิดกี่ชั้น จังหวะนี้เกไป3เบี้ย ยังเหนียวอยู่ AI โคนผูกเม็ดมา กินตัดไปเลยครับผม ยังรักษาเบี้ยหน้าเรือครับ ก็ยังเหนียวอยู่ AI จะบุกเขายังไง AI เติมโคนปีกซ้ายเข้าไป ย่อเรือ ช็อตนี้ AI เล่นม้าสลับ โอ้โห เอาละครับ ทางม้านี่แดงแป๊ดเลย เดินขุนมาตำแหน่งนี้ AI จับม้าควบขึ้นไป เดินเรือมากดไว้ก่อน โอ้โห กดแบบนี้จะอยู่แล้วเนี่ยผู้เล่นไปโอเคปะโถเอ้ย AI จับเรือแสนแสบมากดขุน โอ้โห แม่ เดี๋ยวก็หวาดเสียวครับช็อตนี้ เลือกเดินโคน แต่เบี้ยขาดอยู่นะปีกซ้าย กินครับ ไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนาม เอาแล้วครับ ลูกเชิงครับ จังหวะนี้เติมโคนไหลเข้ามา เอาแล้วสิ AI เซนเตอร์จะรับเขาอยู่ไหมเนี่ย จังหวะนี้ไม่กลัวแอด โอ้โห เรียกม้าจากชายแดนมาช่วย กินตัดสกัดดาวรุ่งเลย โอ้โห คู่นี้ดุเดือดครับ ลูก ยังเหนียวอยู่ครับผม มีอะไรอีกไหม AI ครับผม เติมโคนให้เลยดอกนี้ โอ้โห ขุดบ่อล่อปลาอีกแล้ว AI เอายังไงดีครับ โคนแต้มนี้ จะกินอาจจะมีปัญหาได้ครับสำหรับคุณขาว โคนขาวตัวนี้ก็จะขาดอีก โอ้โห วุ่นวายแอด เล่นเรือดีกว่า ดูซิ AI เขาจะทำอะไร AI ก็ปูเบี้ยดันเข้าไป โอ้โหครับ ใส่เกียร์ถอย โอ้ใจเย็นครับ แม่ตายร้อยแล้วขุนขาว ซ้อมไปก่อนนะ โอ้โห ช็อตนี้เอาละ AI ครับผมตามกระซวกไส้ ยังเหนียวอยู่ครับ จังหวะนี้ AI จับเรือกินตัดเปิดทางเรือเลยเป็นไง โอ้โห เอาละบุกแบบนายทุนอีกแล้วสำหรับ AI กินไหมกินครับโอ้โหไม่กินก็ขาดทุนดีแอด ช็อตนี้จับมาครับผมฟาดไปทีดึก ไปไหนดีโอ้โห ไปได้ตาเดียวเลยแอดจับเรือซ้ำไปอีกหนึ่งทีโอ้โห จังหวะนี้หลังแทบหักครับผมอ่ะ โอ้โหคิดในเลยพี่จะช็อตนี้โอ้โหสุดจริงๆครับเนี่ยไม่น่ารอดแล้วสำหรับขุนขาวครับน่าจะติดค่ายกลลุกจนซะแล้วจับเรือฟาดไปหนึ่งที ซ้ายขวาก็ไม่รอดครับผมไปไหนดีเข้ามุมแล้วกัน <laughs> ช็อตนี้โอ้โหจับมา ตะปบทำลุกจนขุนขาวณ ตำแหน่งนี้เลยครับ โหดจริงๆสำหรับ AI ในกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน